สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอาอีกแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยครอบครัวมีสุขใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องบทบาทหน้าที่สมาชิกในครอบครัวนั่นเองค่ะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกนะคะ บทบาทก็คือการทำหน้าที่ที่กำหนดไว้ค่ะ ส่วนหน้าที่นะคะ ก็คือสิ่งที่เราต้องทำด้วยความรับผิดชอบของเรา ถ้าสมาชิกทุกคนในบ้านทำตามบทบาทหน้าที่ และทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี จะทำให้บ้านของเรานะคะ น่าอยู่และสมาชิกในบ้านก็มีความสุขด้วยค่ะ บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนะคะ เรามีใครบ้างคะ มีคุณพ่อกับคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณพ่อนะคะก็จะคอยอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกและดูแลทุกคนในบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานหารายได้ ซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านที่พังไป แล้วก็ทำสวนตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้ หรือล้างรถนะคะ ต่อไปคุณแม่ค่ะ ก็อบรมสั่งสอนลูกเหมือนกัน เลี้ยงดูลูกแล้วก็ดูแลทุกคนในบ้านเลย แล้วก็ทำงานหารายได้ ทำอาหาร แล้วก็ซ่อมแซมเสื้อผ้า ล้างจาน ถูบ้าน ทำทุกอย่างเลยค่ะ คุณแม่เก่งมากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นบทบาทหน้าที่ของลูกๆนะคะ ลูกๆก็จะมีใครบ้างไปดูกันเลยค่ะ พี่สาวกับพี่ชาย จะมีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และคุณครู ซักเสื้อผ้ารีดเสื้อผ้าเองได้ ถูบ้าน ทิ้งขยะ เช็ดกระจก กรอกน้ำ จัดโต๊ะอาหาร หรือล้างรถทำงานบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวเราก็คือเด็กๆนั่นเอง เด็กๆทำอะไรบ้าง เด็กๆต้องตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อและคุณแม่ แล้วก็คุณครูด้วยนะคะ ช่วยเหลือตัวเองได้ในการอาบน้ำ แต่งตัว แล้วก็หยิบจับของนั่นเองนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนส้อมและแก้วน้ำในการรับประทานอาหาร จัดเก็บของเล่นเอง จัดเก็บของเล่นของใช้ด้วยใช่ไหมคะ และอุปกรณ์การเรียนของตัวเอง กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน ล้างแก้วน้ำ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ ช่วยคุณพี่ใช่ไหมคะ คุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆต้องทำอย่างไรคะถึงจะเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ได้คะ เด็กๆลองตอบคุณครูสิคะว่าคุณพ่อและคุณแม่มีหน้าที่ทำอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆจำได้ไหม เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆตอนนี้เด็กๆเข้าใจยังคะว่าบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวของเรานั้นมีอะไรบ้างหากเด็กๆยังไม่เข้าใจนะคะคุณครูอายก็มีนิทานที่เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวมาให้เด็กๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อให้เด็กๆได้เข้าใจมากขึ้นถ้าพร้อมแล้วไปชมนิทานกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน จากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักกับสมาชิกในครอบครัวของเราไปแล้วนะครับ ยังจำกันได้หรือเปล่าครับ ว่าแต่ละคนในครอบครัวนั้นเราเรียกว่าอะไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรู้จักกับเรื่องต่อไป เรามาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนไปแล้วกันก่อนครับ ให้น้องๆเลือกภาพให้ตรงกับคำอธิบายให้ถูกต้อง
เด็กๆดูเลยนะคะว่าพ่อของพ่อคือใครแม่ของแม่คือใคร ผู้ปกครองสามารถช่วยลูกๆได้นะคะ พ่อของพ่อคือคุณปู่ แม่ของแม่คือคุณยาย พ่อของแม่คือคุณตา น้องของพ่อคือคุณอา แม่ของพ่อคือคุณย่า น้องของแม่คือคุณน้า ต่อไปเด็กๆอ่านตามนะคะ
พ่อของพ่อ แม่ของแม่ พ่อของแม่
น้องของพ่อ
แม่ของพ่อ น้องของแม่ วันนี้วันเสาร์แต่พลอยก็ตื่นแต่เช้า ล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ลงมากินข้าวกับครอบครัว และเมื่อรับประทานข้าวเสร็จแล้ว
พ่อคะ วันนี้พ่อพาพลอยไปเที่ยวนะ นะ นะคะ
ไม่ได้หรอกลูก วันนี้พ่อยุ่งมากเลย
อ้าว ทำไมล่ะคะ หนูอุตส่าห์เป็นเด็กดีตื่นตั้งแต่เช้า
แต่พ่อต้องไปดูแลต้นไม้ในสวนแล้วก็สัตว์ในคอกของเรานี่ลูก
พ่อก็หยุดสักวันหนึ่งไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้หรอกลูก ถ้าหยุดเราก็ไม่มีรายได้นะ
มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่จ้า ก็พ่อมีหน้าที่ทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงดูทุกคนในครอบครัวของเรานะ
ก็ได้ค่ะคุณพ่อ หนูเข้าใจค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
พ่อของพลอยทำอาชีพเกษตรกรรม ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว และครอบครัวของน้องๆ ทำอาชีพอะไรกันบ้างครับ รู้แบบนี้แล้วเพื่อนๆ คงได้ทราบแล้วนะครับ ว่าทำไมพ่อถึงได้ทำงานหนักทุกวัน เพราะว่าพ่อของเรามีหน้าที่สำคัญคือทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวนั่นเองครับ
พอพ่อออกไปทำงานได้สักพัก พลอยถือกล่องของเล่นมาหาแม่แทน
แม่ขา คุณแม่มาเล่นกับหนูหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนละกันนะลูก รอแม่ทำงานให้เสร็จก่อน
ทำไมดูทุกคนยุ่งจังเลยล่ะคะ
แม่ยังต้องกวาดบ้าน ล้างจาน ถูบ้าน ซักผ้า
แล้วก็ออกไปซื้อกับข้าวอีกนะจ๊ะ
โอ้โห เยอะจังเลยนะคะ แล้วทำไมแม่ต้องทำด้วยล่ะคะ
ก็มันเป็นหน้าที่ของแม่นี่จ๊ะ ที่ต้องดูแลความเป็นอยู่ของทุกคนในบ้าน
คุณยายขา คุณยายเล่นกับหนูได้ไหมคะ ไม่มีใครมีเวลาว่างเล่นกับหนูเลย
มาพลอย มาคุยกับยายตรงนี้ลูก พลอยต้องเข้าใจนะลูก ว่าทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ตัวหนูเอง หนูก็ต้องมีหน้าที่เรียนหนังสือ ทำการบ้านตามที่ครูสั่ง แล้วก็เป็นเด็กดีไงลูก อย่าไปน้อยใจว่าไม่มีใครมีเวลาให้นะหลาน
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง หนูเองก็ต้องมีหน้าที่เหมือนกัน หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณยาย
เพื่อนๆรู้กันแล้วว่าทำไมแม่ถึงต้องทำงานบ้านทั้งวัน เพราะว่าแม่ของเรามีหน้าที่สำคัญคือต้องดูแลความเป็นอยู่ของทุกคนในครอบครัวนั่นเองครับ
แต่ในบางครอบครัว หน้าที่ของพ่อและแม่นั้นก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ เช่น บางครอบครัว คุณพ่อและคุณแม่อาจจะออกไปทำงานข้างนอกกันทั้งคู่ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ต่างๆของตัวเอง น้องๆเองก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือ เคารพและเชื่อฟังพ่อแม่และคุณครู นอกจากนี้แล้ว น้องๆยังสามารถช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆได้อีกด้วยนะคะ เช่น เก็บผ้า ทำความสะอาดบ้านเป็นต้นค่ะ น้องๆจะเห็นได้ว่า หน้าที่ของแต่ละคนในครอบครัวนั้นจะแตกต่างกันไป เช่นพ่อแม่มีหน้าที่ในการเลี้ยงดูลูกและคนในครอบครัว ตายายมีหน้าที่คอยให้คำแนะนำกับลูกหลาน และลูกเองก็มีหน้าที่ในการเคารพเชื่อฟัง ตั้งใจเรียนหนังสือ และช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนปฏิบัติตัวตามหน้าที่ของตัวเองได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้ว ครอบครัวของเราจะมีความสุขค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆนิทานของเรานะคะก็ได้จบลงแล้วเด็กๆได้รู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวแล้วใช่ไหมคะต่อไปนะคะเราก็มา ทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดหน่วยครอบครัวมีสุขของเรานะคะก็คือเรื่องบทบาทหน้าที่สมาชิกในครอบครัวนั่นเอง ใบงานที่1นะคะใบงานของเรานะคะเด็กๆฟังคำชี้แจงของคุณครูนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นบทบาทหน้าที่ภายในครอบครัวให้ถูกต้องลูกๆเห็นอะไรบ้างเอ่ยใน แบบฝึกหัดแผ่นนี้คะ เห็นรูปคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะแล้วก็ตัวเราอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีตั้งใจเรียนภาพคุณพ่อกำลังซ่อมแซมบ้าน ภาพคุณแม่กำลังทำกับข้าวแล้วก็ภาพที่เด็กๆช่วยคุณแม่ทำกับข้าวใช่ไหมคะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะโยงเส้นบทบาทหน้าที่เลย เด็กๆคิดว่าบทบาทของคุณพ่ออันไหนคะ คุณพ่อซ่อมแซมบ้านเก่งมากค่ะลูกก็โยงไปคุณพ่อซ่อมแซมบ้านต่อไปค่ะคุณแม่คุณแม่ทำอะไรเอ่ย คุณแม่ทำกับข้าวเด็กๆก็โยงไปคุณแม่ทำกับข้าวต่อไปนะคะตัวเราก็คือตัวเด็กๆเอง เด็กๆมีหน้าที่ทำอะไรคะ ตั้งใจเรียนหนังสือเด็กๆก็โยงขึ้นไป ตั้งใจเรียนหนังสือ ต่อไปอะไรอีกคะ ช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน โอเคค่ะ แผ่นแรกของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปเลยค่ะ ใบนี้คุณครูบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ระบายสี ตกแต่งภาพและตัดตามรอยปะ คุณครูจะให้เด็กๆตกแต่งภาพก่อน ตกแต่งภาพ รูปนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย เด็กๆเห็นไหม ภาพรอยปะรูปนี้เป็นรูปอะไรคะ คล้ายๆรูปคนเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นกรรไกรไหมเอ่ย นี่กรรไกรคุณครูก็จะให้เด็กๆระบายสีตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดตามรอยปะเลยค่ะเนี่ย รอยปะเด็กๆก็ตัดตามนี้เลย พอเด็กๆตัดเสร็จแล้ว พอเด็กๆตกแต่งแล้วก็ตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ เด็กๆก็จะเห็นหน้านี้ใช่ไหมคะ หน้านี้ตอนแรกมันก็จะว่างเปล่าอยู่ ก็ให้เด็กๆนะคะ ฟังคำชี้แจงนะคะลูก ให้นักเรียนนำภาพที่ตัดแล้วพร้อมทากาวมาแปะติดลงบนกระดาษ และตกแต่งตามจินตนาการ อันนี้ก็คือคุณครูตกแต่งตามจินตนาการของคุณครูแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ บันทึกคำพูดให้เด็กๆด้วยนะคะ ว่าเด็กๆวาดรูปอะไรนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ใบงานของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไอก็ขอลาไปก่อนนะคะ วันหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ